สวัสดีค่ะ จากเกษตรผสมผสานบ้านคุณตา วันนี้มาดูแปลงผักคุณตานะคะ บรรยากาศยามเช้าๆ
ท่วมหัวเรานี่
นี่แปลงผักตอนเช้าๆ
เขือเทศ
มะเขือเทศ
เพียงคอเรา
โอ้
ดอกเขือเทศน้อยบ่ ได้เขือเทศน้อย
ตัวนี้เอาน้ำในถังไปหดบ่นี่
นี่แหละ น้ำใส่ถังไว้หดครับ ถังอ้อมอยู่หุ่น ยกแม่นหมดเลยถังหด ตามผัก
ตัวนี้เป็นผักสลัดแม่นบ่นี่
สลัดสีม่วงก็มี
ผักสลัด
สลัดสีม่วง
เป็นเรดโอ๊ก ข้างหลังผักกาดขาว
หลายอย่าง
แล้วก็ผักกาด แล้วก็กะหล่ำดอก
หลายอย่างอยู่
พู้นอยู่ข้างบนพุ้นสิเป็นเบี้ยผักกำลังเพาะไว้ นี่แปลงบ่พอ
โอ้ย ก็ปลูกแล้ว ปลูกได้แล้ว
ปลูกรอบเลย นี่ ให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ ผักงามคัก
แก้หนาว หัวแต่เช้าแก้หนาว
นี่
ครับ หลายอย่างอยู่ นะครับ สะระแหน่
สะระแหน่ก็มี ประมาณพื้นที่จักงานเนาะนี่
โอ้ย งานกว่าๆ นี่แหละ
ประมาณงานกว่าๆ ก็ปลูกทุกอย่างไว้นี่หมด
ปลูกทุกอย่างอยู่นี่แหละ
มีเทิงกระถางปูน มีเทิงกระถางยางรถ มีเทิงปลูกอยู่ในแปลงพร้อม
ถางยางรถก็มี ถางปูนก็มี
รอบๆ ก็ปลูกเขือเทศ กะเพรา แมงลัก ใส่ไว้ บรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่บ้านสวน
เย็นๆ น้ำเย็นๆ หดผัก
มันก็สดชื่นเนาะ ผักมันเย็น
ความเย็นนี่คือมันเย็นๆ
ตัวนี้เป็นแปลงของผักสลัด มีคอสแก้ว กรีนโอ๊ก นี่ อยู่ในกระถางผักชีจีนกำลังหดอยู่นั่น ผักชีจีนเพิ่งหมด ปลูกไว้รอบๆ นี่ พุ้นตาผักไปพุ้น แล้วออกกำลังกายตอนเช้าๆ ตักใส่บัวหด สิได้ย่างเบิ่งผักไปพร้อม ว่ามีหนอนมีแมลงบ่ เฮาก็สิได้เอาออก แปลงนี่เพิ่งเก็บหมด เพิ่งตัดหมดแปลงนี่ ยังบ่ได้พรวนดิน อันนั้นเป็นคอส ปลูกลงดิน
งาม กำลังงามดอก
กลางเดือน ปลายเดือนก็น่าสิได้ตัดมั้งเนาะ พอมันขึ้นแบบนี้แล้วมันก็ขึ้นเร็ว
ขึ้นทางนี้เร็ว
นี่เป็นกลุ่มผักสลัด ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย